สวัสดีครับ ต้อนรับแฟนรายการทุกท่าน เข้าสู่ เปิดกรุวัตถุมงคลครับ EP นี้เรายังคงอยู่กับเครื่องรางประเภทเสือ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมหาอำนาจ บารมี และการป้องกันภัย ก่อนที่เราจะไปดูตัวเสือขาว หรือเสือเรซิ่น เครื่องรางยอดนิยมของหลวงพ่อกัน เราต้องมารู้จักพระเกจิผู้ปลุกเสกกันก่อนครับ หลวงพ่อสุพจน์ที่ตับพระโต หรือที่เรารู้จักกันในนาม
หลวงพ่อสุพจน์ วัดห้วงพัฒนา ท่านมีนามเดิมว่า สุพจน์ รัตนพาหิระ เกิดเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2488 ที่จังหวัดตราดนี้เองครับ ท่านเป็นที่เคารพรักของลูกศิษย์และได้รับสมณศักดิ์เรื่อยมา โดยก่อนที่ท่านจะมรณภาพในปี 2564 สิริอายุ 76 ปี 57 พรรษา และก่อนที่จะได้รับสมณศักดิ์สุดท้ายที่พระวิมลเมธาจารย์นั้น ท่านดำรงสมณศักดิ์ที่พระครูสุพจน์นวรคุณครับ
หลวงปู่สุพจน์ ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างยิ่ง ท่านเป็นหนึ่งในพระสานุศิษย์ของแม่ทัพธรรม สายอรัญญวาสี หรือสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านมีจิตมุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรมอย่างแรงกล้า และได้จาริกธุดงค์ไปฝากตัวเป็นศิษย์ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานมากมายหลายองค์ เช่น หลวงปู่สิม พุทธาจาโร
หลวงปู่เทศ หลวงปู่ฟั่น หลวงตามหาบัวเป็นต้น ท่านเคร่งครัดในพระวินัย โดยสิ่งที่ท่านปฏิบัติให้เราเห็นความเคร่งครัดของท่านคือ ท่านจะไม่จับเงินเลยครับ
ท่านมักจะปฏิบัติกรรมฐานอยู่เนืองนิด ท่านไม่เคยเอ่ยถึงฤทธิเดชปาฏิหาริย์ใด ๆ ที่เกี่ยวกับวัตถุมงคลของท่าน วัตถุมงคลที่ท่านสร้างเพื่อบำรุงวัด และช่วยเหลือเกื้อกูลวัดอื่น ๆ ทำให้วัตถุมงคลที่สร้างจากวัดเองนั้นมีน้อยมาก ส่วนใหญ่จะเป็นลูกศิษย์สร้างถวาย และท่านมักจะแจกฟรีในบางส่วน บางส่วนให้เช่าบูชาเพื่อทนุบำรุงวัด และสร้างศาลาปฏิบัติธรรม วัตถุมงคลที่สร้างชื่อให้ท่านก็คือ เสือ โดยมีเรื่องเล่ากันในหมู่ลูกศิษย์ครับ ว่าสมัยที่หลวงปู่ท่านธุดงค์หรือบำเพ็ญเพียรในป่าเขา ท่านมีประสบการณ์เกี่ยวกับสัตว์ป่ามากมาย เล่ากันว่า เวลาท่านนึกถึงสัตว์ชนิดไหน เช่นช้าง หรือเสือ ไม่นานสัตว์เหล่านั้นก็จะมาปรากฏตัวให้เห็นแถวที่พักของท่านจริงๆ ราวกับว่าสื่อจิตถึงกันได้ นี่จึงอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมเสือที่ท่านปลุกเสกจึงมีความเข้มขลังและมีชีวิตชีวายิ่งนัก ลูกศิษย์ลูกหาของท่านที่นำเสือของท่านไปบูชา มักพบเจอประสบการณ์หลากหลาย วัตถุมงคลของหลวงพ่อสุพจน์นั้นมีมากมาย หลายรุ่น แต่ที่ได้รับความนิยมสูงสุดและสร้างชื่อเสียงให้ท่านก็คือ เครื่องรางประเทศเสือนี่แหละครับ
เสือขาวรุ่นแรกเนื้อเรซินรุ่นนี้
ก็คือหนึ่งในรุ่นยอดนิยมของท่านครับ
ถูกสร้างขึ้นอย่างเป็นทางการในปี 2554 ครับ มาถึงเรื่องที่ทุกคนอยากรู้ นั่นคือประสบการณ์และพุทธคุณ เสือย่อมเป็นเสือครับ พุทธคุณหลักของเสือหลวงพ่อสุพจน์โดดเด่นที่สุดคือ มหาอำนาจตบะเดชะสำหรับผู้ที่ต้องทำงานปกครองคน เป็นหัวหน้างาน หรือต้องติดต่อเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ พกเสือของท่านไว้จะช่วยเสริมบารมี ทำให้ลูกน้องเกรงขาม และผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู ประการต่อมาคือ คงกระพันชาตรี และแคล้วคลาดปลอดภัย ลูกศิษย์หลายท่านมีประสบการณ์รอดพ้นจากอุบัติเหตุอย่างไม่คาดฝัน หรือรอดจากภัยอันตรายต่างๆ
แต่ที่พิเศษไปกว่านั้น คือ เสือของท่านไม่ได้ดุจนเกินไป ยังแฝงไว้ด้วยเมตตามหานิยม และโชคลาภอีกด้วยครับ พ่อค้าแม่ค้าหลายคนก็นิยมบูชา เพราะช่วยให้ค้าขายดี เจรจาราบรื่น เรียกได้ว่า บูชาองค์เดียว ครบเครื่องครับ
สำหรับมูลค่าค่านิยมในปัจจุบัน ณ พ.ศ. 2568 เสือขาวเรซิ่นรุ่นแรกของหลวงพ่อสุพจน์ ต้องบอกว่ามีความน่าสนใจมากครับ
ในช่วงที่ได้รับความนิยมสูงๆนั้น ราคาเคยขยับขึ้นไปถึงหลักหมื่นเลยทีเดียว แต่ด้วยสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันทำให้ค่านิยมปรับตัวลดลงมา อยู่ในช่วงหลักพันต้นๆ ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยงาม และความสมบูรณ์ขององค์เสือครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องบอกว่า หลังจากที่หลวงพ่อสุพจน์ท่านได้มรณภาพเมื่อปี 2564 ไปแล้ว วัตถุมงคลของท่านทุกรุ่นก็เริ่มหายากขึ้น และเป็นที่เสาะหาของลูกศิษย์อย่างต่อเนื่อง ใครที่ศรัทธาก็ควรเรียบเก็บหาบูชากันไว้ครับ
ทีนี้เรามาดูลักษณะของเสือขาวองค์นี้กันครับ ลักษณะของเสือรุ่นนี้จะเป็นรูปหล่อเสือลอยองค์ อยู่ในท่านั่งคำราม เห็นเขี้ยว หรือท่าเตรียมตะปบเหยื่อ แสดงถึงความดุดัน แต่ก็แฝงไว้ด้วยความเมตตา เนื้อหามวลสารจะเป็นเรซินสีขาวนวล องค์นี้สภาพสวยเดิมๆเลยครับ บางองค์อาจจะออกสีเหลืองอมน้ำตาล บ้างตามกาลเวลาและการเก็บรักษา
สรุปได้ว่า เสือขาวเรซิ่นรุ่นแรกของหลวงพ่อสุพจน์ วัดห้วงพัฒนา แม้จะเป็นวัตถุมงคลที่สร้างจากเรซินแต่ก็เปี่ยมไปด้วยพุทธคุณที่ครบเครื่องรอบด้าน ทั้งมหาอำนาจ ป้องกันภัย และเมตตาค้าขาย จากการปลุกเสกอันเข้มขลังของหลวงพ่อครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ เปิดกรุวัตถุมงคลในวันนี้ครับสำหรับ EP หน้าเราจะไปเปิดกรุวัตถุมงคลชิ้นไหน พลาดไม่ได้ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ